สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองก็รับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังในช่วงเวลานี้นะครับมีข่าวสารที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องของผลการดำเนินงานของกระทรวงมหาดไทยตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีกันนะครับก็พบว่าผลงานตามนโยบายสำคัญด้านการบริหารจัดการน้ำการพัฒนาการเกษตรการเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยวก็มีความคืบหน้าตามแผนงานต่างๆนะครับโดยกระทรวงมหาดไทยนั้นได้เสนอรายงานผลการดำเนินงานของกระทรวงมหาดไทยตามข้อสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในโอกาสที่นายกรัฐมนตรีนั้นเดินทางไปตรวจราชการณจังหวัดเพชรบุรีนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนปีที่แล้วเนี่ยนะครับโดยผลการดำเนินการตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในประเด็นต่างๆนะครับซึ่งได้แก่การบริหารจัดการน้ำการพัฒนาภาคการเกษตรและก็การเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยวมีความก้าวหน้าตามแผนนะครับซึ่งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้บูรณาการการทำงานร่วมกับจังหวัดเพชรบุรีและก็หน่วยงานที่สำคัญในพื้นที่และส่วนกลางซึ่งก็มีสาระสำคัญในเรื่องต่างๆนะครับอย่างเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนั้นก็ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยบริหารจัดการน้ำให้ครอบคลุมทุกมิติอย่างยั่งยืนและก็พอเพียงเพื่อให้สามารถรองรับน้ำแล้วก็ให้ใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมตลอดจนรักษาระบบนิเวศได้สูงสุดโดยให้วางแผนการดำเนินการระยะยาวเชื่อมโยงกับนโยบายรัฐบาลและยุทธศาสตร์ชาติและก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยแบ่งความรับผิดชอบแล้วก็ทำงานอย่างบูรณาการกันในทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับทั้งนี้เนี่ยให้ดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกประการผลการดำเนินงานนะครับจังหวัดเพชรบุรีได้ประสานความร่วมมือกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะครับมีผลการทำงานที่เป็นรูปธรรมนะครับอย่างเช่นเรื่องของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำเพชรบุรีซึ่งเป็นการกำหนดแผนการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนแก่งกระจานในฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยสิบห้า ให้ครอบคลุมทุกมิติอย่างยั่งยืนแล้วก็เพียงพอเพื่อให้สามารถรองรับน้ำแล้วก็ใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมตลอดจนการรักษาระบบนิเวศได้สูงสุดนะครับต่อไปก็คือแผนการเตรียมความพร้อมการบริหารจัดการน้ำหลากและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับรวมถึงได้คาดการณ์สภาพอากาศล่วงหน้าให้เฝ้าระวังฝนตกหนักในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยนะฮะตลอดจนเตรียมความพร้อมด้านต่างๆเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงทีที่มีประสิทธิภาพอย่างเช่นเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรจุดเสี่ยงน้ำท่วมจุดติดตั้งเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำแล้วก็มอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับมีในเรื่องของผลการดำเนินงานการใช้เครื่องสูบสมรรถนะสูงเพื่อการสูบส่งน้ำกักเก็บแล้วก็ระบายน้ำตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี ซึ่งย้ำให้ดำเนินการตัดยอดน้ำหลากในพื้นที่ภูเขาด้วยเครื่องสูบน้ำระยะไกลเพื่อชะลอน้ำหลาก แล้วก็กักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งหรือว่าพื้นที่ขาดแคลนน้ำนะครับ ขณะนี้เนี่ยได้ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน แปด เขตนะครับ ซึ่งศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สี่ ประจวบคีรีขันธ์นี่ก็เป็นหนึ่งใน แปด เขต โดยสามารถแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำแล้วก็มีปริมาณน้ำที่สูบได้เนี่ย เก้าหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตรด้วยกัน นอกจากนี้ในจังหวัดเพชรบุรีนะครับยังบูรณาการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่สำรวจพื้นที่แหล่งน้ำที่มีความจำเป็นเพิ่มปริมาณน้ำเพื่อกักเก็บทั้งด้านการอุปโภคบริโภค หรือเพื่อการประกอบอาชีพ แล้วก็มีความเหมาะสมที่จะดำเนินการโดยใช้การสูบส่งน้ำได้นะครับ รวมทั้งสำรวจแหล่งน้ำต้นทางที่มีปริมาณน้ำมาก หรือว่าเพียงพอที่จะส่งสูบไปยังพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำกักเก็บน้อย เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนตามนโยบายรัฐบาลต่อไป มีการเตรียมความพร้อมนะครับ รายละเอียดโครงการแผนงาน แล้วก็ความพร้อมของพื้นที่ให้สมบูรณ์ชัดเจนก่อนเสนอโครงการเพื่อขอรับงบประมาณในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำซึ่งได้แก่หนึ่งโครงการชลประทานเพชรบุรี ซึ่งเป็นแผนงานที่จะดำเนินการในอนาคตนะครับ อย่างเรื่องของงานปรับปรุงคลองระบายน้ำแล้วก็คลองส่งน้ำพร้อมคลองขุดใหม่ความยาวรวม ยี่สิบเจ็ดจุดสองสองเจ็ด กิโลเมตรนะครับ สามารถระบายน้ำได้สูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที งานเพิ่มประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำประกอบด้วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำเขื่อนแก่งกระจาน และก็เพิ่มประสิทธิภาพความจุอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจัน และสองก็คือเตรียมการสร้างการมีส่วนร่วม แล้วก็สร้างการรับรู้ให้ประชาชนโดยจัดประชุมร่วมกับประชาชนในขั้นตอนของการสำรวจออกแบบรายละเอียด รวมถึงชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ที่รับผลกระทบจากการก่อสร้างโครงการ แล้วก็จัดหาที่ดินในการก่อสร้างด้วยนะครับ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของการพัฒนาภาคการเกษตรนะครับ ก็ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงมหาดไทย และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพิ่มศักยภาพเกษตรกรให้สามารถเข้าสู่ระบบการผลิต การแปรรูป แล้วก็การตลาดที่ทันสมัย พัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็การใช้ประโยชน์จากพืชอย่างสร้างสรรค์นะครับ ตลอดจนหาช่องทางการตลาด แล้วก็ผู้บริโภคกลุ่มใหม่ๆให้กับเกษตรกร แล้วก็ให้คัดเลือกเกษตรกรชุมชนหรือวิสาหกิจชุมชน ด้านการเกษตรที่ประสบความสำเร็จเพื่อพัฒนาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ทางการเกษตร และก็เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงานนะครับจังหวัดเพชรบุรีโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยได้มีการดำเนินการต่างๆตามข้อสั่งการแล้วนะครับ ประกอบด้วยหนึ่งก็คือดำเนินการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยมีการรวมกลุ่มแล้วก็วางแผนการผลิตส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ สอง ก็คืออบรมถ่ายทอดความรู้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตที่มีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐาน สาม คือส่งเสริมให้เกษตรกรเกิดการรวมกลุ่มเชื่อมโยงเครือข่ายการผลิตและการตลาดนะครับ และสี่ก็คือส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าผ่านตลาดออนไลน์ ได้แก่ Thailand Postmart นะครับของบริษัทไปรษณีย์ไทย และก็ตลาดเกษตรกรออนไลน์ของกรมส่งเสริมการเกษตรนอกจากนี้เนี่ยยังได้ดำเนินโครงการตลาดกลางสินค้าเกษตรเพชรบุรีโมเดลนะครับ โดยเฉพาะการจัดทำเพชรบุรีโมเดล ด้านตลาดกลางการเกษตรออนไลน์นะครับ ส่งเสริมการตลาดด้วยระบบอีคอมเมิร์ซ โดยให้จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดนำร่องตลาดกลางสินค้าเกษตรทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ โดยเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนปีที่แล้วเนี่ยนะครับ มีการเปิดตัวแถลงข่าวตลาดกลางสินค้าเกษตรออนไลน์เพชรบุรีโมเดล ซึ่งตั้งแต่เริ่มดำเนินงานเนี่ยจนถึงปัจจุบันนะครับมีสินค้าของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยโพสต์จำหน่ายในแพลตฟอร์ม Thailand Postmart เนี่ยจำนวน สิบสอง สหกรณ์หรือว่า สิบสอง ร้านค้านะครับจำนวนชนิดสินค้าก็ เจ็ดสิบเอ็ด ชนิดด้วยกัน พร้อมทั้งมีการสร้างเพจของดีเพชรบุรีนะครับซึ่งมีสินค้าที่จำหน่ายในเพจแล้วจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ รายการด้วยกันควบคู่กับการจัดช่วงเวลาให้เกษตรกร กลุ่มเกษตรและสหกรณ์ไลฟ์สดจำหน่ายสินค้าในเพจของดีเพชรบุรีเป็นประจำอีกด้วยนะครับอีกทั้งบริษัทฟู้ดวิลจำกัดเนี่ยก็มีแผนที่จะเช่าพื้นที่ตลาดกลางการเกษตรท่ายางทำศูนย์รวบรวมและก็กระจายสินค้าเกษตรเพื่อส่งให้กับตลาดในกรุงเทพมหานคร โรงเรียน เอกชน ร้านอาหารนะครับ ซึ่งสินค้าที่รับซื้อเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานขั้นต่ำก็คือ จี เอ พี นะครับ และเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยคณะทำงานโครงการตลาดกลางสินค้าเกษตรเพชรบุรีโมเดลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและบริษัทฟู้ดวิลจำกัดเนี่ยนะครับได้ตกลงเงื่อนไขในการรับซื้อผักผลไม้จากเกษตรกรและก็ผู้ค้าที่ตลาดกลางการเกษตรท่ายาง ซึ่งมีพืชเกษตรรวม ยี่สิบ กว่ารายการนะครับโดยได้เริ่มต้นดำเนินการในเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซึ่งการที่บริษัทฟู้ดวิลจำกัดเนี่ยได้เข้ามารับซื้อสินค้าจากเกษตรกรโดยตรงทำให้สามารถเลือกสรรสินค้าได้ตามความพอใจทั้งราคาและก็คุณภาพและก็สร้างอาชีพและก็รายได้แก่ประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับเรื่องต่อไปครับเรื่องของการเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยวครับซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการในเรื่องของการประชุมเตรียมความพร้อมการเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยวหรือว่า Sandbox เนี่ยนะครับโดยมอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินมาตรการด้านการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อรองรับการเปิดรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติอย่างรอบคอบและรัดกุมโดยการเปิดประเทศนั้นสามารถพิจารณาเป็นรายพื้นที่ตามศักยภาพของพื้นที่นั้นๆนะครับอย่างเช่นพื้นที่สีขาวทั้งนี้เนี่ยต้องควบคุมให้มีการปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดและก็เร่งสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคและก็ควบคุมโรคในแต่ละพื้นที่รวมถึงมาตรการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลหรือว่า Universal Prevention เนี่ยนะครับให้กับประชาชนในพื้นที่และก็นักท่องเที่ยวอีกด้วย ซึ่งผลการดำเนินงานนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีได้ตรวจติดตามการปฏิบัติตามมาตรการการเตรียมความพร้อมของพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีดังนี้นะครับก็คือ หนึ่ง มาตรการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลหรือว่า Universal Prevention for โควิด สิบเก้า ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ผ่านสื่อทุกช่องทางนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคติดตามตรวจประเมินผลการดำเนินงานรวมทั้งบังคับใช้กฎหมายตามความจำเป็นโดยตรวจติดตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบการในพื้นที่ตำบลชะอำตามหลัก Universal Prevention หรือการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลทุกสัปดาห์นะครับ สอง ก็คือการตรวจคัดกรองด้วย Antigen Test Kit หรือว่า เอ ที เค เนี่ยนะครับอย่างเช่นเรื่องของการติดตามตรวจ เอ ที เค สถานประกอบกิจการต่างๆ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เร่งการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อทุกพื้นที่แบบปูพรม สุ่มตรวจพนักงานในสถานที่ต่างๆ ทั้งร้านอาหารสถานประกอบการโรงแรมนะครับกำหนดช่องทางให้ประชาชนเข้าถึงการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ โดยแจ้งโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เทศบาล และก็ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว รวมทั้งติดตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาพักในพื้นที่ตำบลชะอำ ผลการตรวจ เอ ที เค หลักฐานการคัดกรองความเสี่ยงจากแอปพลิเคชัน การฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มนะครับ ตลอดจนเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงอย่างต่อเนื่อง ตรวจสอบติดตามการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ การสอบสวนโรคในพื้นที่ตำบลชะอำและรายงานผลทุกวัน ทั้งนี้เนี่ยกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ได้มีการจัดหาสถานที่กักตัวกลุ่มเสี่ยง จัดโรงพยาบาลสนามนะครับ เพื่อรองรับเพิ่มเติมในการรักษาพยาบาล แล้วก็ส่งต่อ รายงานสอบสวนโรคภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์อำเภอชะอำ จำกัดการแพร่ระบาดนะครับ มีการปรับลดกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวในกลุ่มที่พบการติดเชื้อ รายงานผลการสอบสวนโรคต่อศูนย์บริหารสถานการณ์อำเภอชะอำสามก็คือความครอบคลุมการได้รับวัคซีนนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการสำรวจจำนวนความต้องการของวัคซีนของประชาชนในพื้นที่เพื่อขอสนับสนุนวัคซีนจากกรมควบคุมโรค บริหารการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ติดตามการได้รับวัคซีนของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ตำบลชะอำให้ครอบคลุมตามเกณฑ์ และสี่ก็คือมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กรนะครับ หรือว่า COVID Free Setting รวมไปถึง ห้า รายงานผลการดำเนินการให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรีทราบอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ก็เป็นผลการดำเนินงานนะครับของกระทรวงมหาดไทยตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการเปิดเผยผลการดำเนินงานของกระทรวงเหมือนกันนะครับ ด้านการบริหารจัดการน้ำ การพัฒนาภาคการเกษตรนะครับ การเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยวตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็มีความก้าวหน้าตามแผนด้วยนะครับ ก็ได้มีการเสนอนะครับ ในส่วนของผลการดำเนินงานตามข้อสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ ก็มีในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับ ตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ในการตรวจสถานการณ์น้ำแล้วก็การระบายน้ำในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีณโครงการส่งน้ำแล้วก็บำรุงรักษาเพชรบุรีหรือว่าเขื่อนเพชรนะครับที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยซึ่งทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับได้รับงบประมาณในการดำเนินการจำนวน ยี่สิบสาม โครงการก็ส่งผลให้มีปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับพื้นที่ได้รับประโยชน์ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไร่ ประชาชนได้รับประโยชน์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือนรวมทั้งทางกระทรวงก็ได้พัฒนาแล้วก็บริหารจัดการน้ำบาดาลเชิงลุ่มน้ำแล้วก็พื้นที่แบบบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทั้งส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคนะครับโดยจัดทำแผนงานโครงการทั้งระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาวสอดคล้องกับการดำเนินงานของยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทแผนการปฏิรูปประเทศแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภาและก็แผนงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องรวมถึงแผนปฏิบัติการทุกระดับนะครับแล้วก็สำหรับการพัฒนาและก็จัดหาแหล่งน้ำบาดาลในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้รับการจัดสรรงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วก็งบประมาณงบกลางประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ดำเนินโครงการจัดหาน้ำบาดาลเป้าหมายนะครับจำนวน แปด แห่งนะครับได้แก่โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่พื้นที่ สามร้อย ไร่ โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชนภายใต้โครงการสนับสนุนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อป้องกันการเกิดอุทกภัยและบรรเทาปัญหาภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็มีโครงการฟื้นฟูสภาพบ่อน้ำบาดาลเพื่อรองรับสถานการณ์ขาดแคลนน้ำฤดูแล้งภายใต้โครงการสนับสนุนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อป้องกันการเกิดอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ และบรรเทาปัญหาภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนอกจากนี้ยังมีการดำเนินโครงการเติมน้ำใต้ดินช่วยลดปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งทั้งเป็นการอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูคืนสู่สมดุลนะครับตามธรรมชาติให้สามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้แล้วก็เฝ้าระวังเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสถานการณ์อุทกภัยและก็ภัยแล้งนั่นเองนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของการเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยวแล้วก็การพัฒนาภาคการท่องเที่ยวตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็ได้มีการดำเนินการพัฒนาฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่งนะครับเพื่อเสริมสร้างศักยภาพแล้วก็ยกระดับขีดความสามารถการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการจัดการขยะในแหล่งท่องเที่ยวนะครับฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเลเฝ้าระวังและป้องกันภัยจากแมงกระพรุนพิษในพื้นที่ชายหาดท่องเที่ยวติดตั้งจุดปฐมพยาบาลและก็ตาข่ายป้องกันแมงกระพรุนพิษนะครับโครงการติดตั้งทุ่นแพลอยน้ำนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายโครงการซึ่งทั้งหมดนั้นก็ดำเนินโครงการไปตามความคืบหน้าตามแผนอย่างชัดเจนนะครับก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับวันนี้เวลาในช่วงของรายการใจถึงใจนั้นหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด สิบเก้า